สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราได้นำหนังสั้นเรื่องหนึ่งมาสปอยให้ฟังกัน เป็นเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งค่ะ ที่ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้ว เขาเลยหาทางที่จะจบชีวิตของตัวเอง แต่ไม่ว่าจะทำยังไงจะพยายามแค่ไหน เขาก็รอดมาได้ทุกครั้ง แล้วตอนจบเนี่ยจะเป็นอย่างไร เขาจะได้ตายสมใจไหมตามไปรับชมกันเลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่เอลวูดฮอลเลอร์เขามีอาการเคว้งคว้างอยู่ในห้วงนิมิตของตัวเอง เขาอยากจะมีชีวิตที่สงบสุขแล้วก็หมดภาระที่มากมาย แต่กลับต้องตื่นขึ้นมาอยู่ในโลกของความเป็นจริง เมื่อทีมแพทย์เนี่ยทำการเรียกคืนชีพจรของเขาได้สำเร็จ บุรุษพยาบาลคนหนึ่งค่ะ ก็พยายามเช็คอาการของฮอลเลอร์ว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่พอเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยแทนที่เขาจะดีใจกับชีวิตใหม่ที่ได้รับ เขากลับผิดหวังแล้วก็เสียใจมาก ฮอลเลอร์ต้องการที่จะจากไปอย่างสงบ แล้วไม่ได้หวังให้ใครเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยเขาเลย หลังจากพักฟื้นจนหายดีฮอลเลอร์เนี่ยก็ทบทวนว่าจริง ๆ แล้ว ตัวเขาเองเนี่ยต้องการสิ่งใดกันแน่ ระหว่างการมีชีวิตอยู่ หรือจบชีวิตลง จากนั้นเขาก็ยังคงดำเนินชีวิตประจำวันด้วยความเลื่อนลอยอย่างคนไร้จุดหมาย เหมือนมีชีวิตอยู่ไปวันๆ ในขณะที่คำตอบในหัวของเขาเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจน เขาก็เอาแต่เฝ้านึกถึงแต่ภาพหลังความตายว่ามันจะมีความสุขมากแค่ไหนกัน คงจะสงบน่าดู และปราศจากเรื่องหนักใจให้ต้องมานั่งปวดหัว แต่แล้วความคิดด้านลบก็เป็นแรงผลักดันให้ฮอลเลอร์เนี่ยตัดสินใจเลือกทางผิด เขาเขียนจดหมายบอกลาครอบครัว โดยที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของใครทั้งสิ้น จากนั้นตัวเขาก็ขึ้นไปนั่งบนรถค่ะ แล้วก็ติดเครื่องกะว่าจะใช้คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเป็นสิ่งที่พรากชีวิตของเขา แต่แล้วรถเนี่ยก็ดันกลับสตาร์ทไม่ติดซะงั้นทำเอาฮอลเลอร์เนี่ยนั่งเซ็งเป็นหมาหงอยเลย จากนั้นก็คิดว่าควรใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านเนี่ยให้เป็นประโยชน์ เขาจึงเลือกเสียบปลั๊กเครื่องปิ้งขนมปัง จากนั้นก็หย่อนตัวลงในอ่างน้ำตั้งใจจะให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยช็อตจนหัวใจหยุดเต้น โดยเขาลืมไปว่าสายไฟเนี่ยมันสั้นเกินกว่าจะใช้งานได้ ดูเหมือนว่าดวงของฮอลเลอร์เนี่ยแข็งเกินกว่าที่จะพาตัวเองไปสู่ขีดในวันที่ดี แต่นั่นไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยละทิ้งความพยายามเลยสักนิด เขานึกได้ว่ามีปลั๊กไฟต่อให้ยาวขึ้น ก็เลยจัดการอย่างเร่งรีบ แต่ว่าขณะที่เขากำลังจะเอาตัวลงไปแช่เนี่ย เขาก็หันไปชนเข้ากับเครื่องปิ้งขนมปังจนมันร่วงลงน้ำ จากนั้นระบบ safety cut เนี่ยก็ตัดไฟทันที นับว่าเป็นอีกครั้งที่ฮอลเลอร์เนี่ยรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ โดยที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกดีใจเลย ตอนรุ่งเช้าฮอลเลอร์เลือกใช้วิธี basic ที่สุดในลานโล่งๆ ที่ไม่คิดว่าจะมีอะไรเนี่ยมาขัดขวางเขาได้ เขาผูกเชือกไว้ที่เสาไฟ แล้วก็ใช้บันไดเนี่ยปีนขึ้นไปบนแท่นประหาร จากนั้นก็คล้องคอ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดด้วยความมั่นใจว่าครั้งนี้เนี่ยกูได้ตายจริงๆแน่ๆ โดยหารู้ไม่ว่ามันเป็นความมั่นใจที่ผิดด้วยความเก่าของเสาไฟฟ้า เลยทำให้มันหักโค่นลงมาทับตัวของฮอลเลอร์จนทำให้ฮอลเลอร์เนี่ยร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด จากเหตุการณ์เมื่อกี้ค่ะทำให้เขาต้องพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลาหลายวัน แต่หลังจากหายดีเนี่ยก็กลับมาใช้ชีวิตต่อที่บ้านฮอลเลอร์ก็เอาแต่หาวิธีจบชีวิตตัวเองด้วยหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำมันเครื่องพร้อมกับนม แต่เขาก็ถูกล้างท้องได้ทันเวลา ต่อไปก็เป็นการราดน้ำยาที่เป็นอันตรายต่อผิวหนัง แต่ก็ถูกล้างแผลจนสะอาดหมดจด จากนั้นก็ตั้งใจเดินลงสระน้ำกะจะให้ตัวเองเนี่ยจมน้ำตาย แต่ก็โดนทำ ซี พี อาร์ จนกลับมาหายใจได้อีกครั้ง หรือกระทั่งช็อตตัวเองด้วยแบตเตอรี่รถยนต์ แม้จะเสี่ยงตายมาแล้วหลายรอบเนี่ย แต่เขากลับไม่ประสบความสำเร็จเลยสักครั้ง จนฮอลเลอร์เนี่ยเริ่มคิดได้แล้วว่าบางทีเขาอาจจะยังไม่ถึงคราวตายก็ได้ ผลกระทบทางจิตใจเนี่ยเหมือนทำให้เขาเริ่มสติหลุด ทำลายข้าวของทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อระบายอารมณ์ ก่อนที่เขาจะมานั่งเหนี่ยวไกหวังที่จะระเบิดสมองของตัวเอง แต่สัญญาณเตือนไฟไหม้เนี่ยก็ดังขัดจังหวะ ฮอลเลอร์ออกไปตรวจสอบด้วยท่าทีแตกตื่น ที่ห้องดังกล่าวเนี่ยถูกโอบล้อมไปด้วยควันจำนวนมาก และเปลวไฟที่พวยพุ่งออกมา ภาพที่เขาเห็นก็คือห้องของเพื่อนบ้านข้างเคียงเนี่ยกำลังไหม้อยู่ในกองเพลิง ฮอลเลอร์ตกใจจนทำตัวแทบไม่ถูก ไม่มีใครอยู่ในละแวกนี้เลย ที่พอจะยื่นมือไปช่วยเหลือ เป็นเวลาเดียวกันกับที่มีเสียงกรีดร้องดังลั่น นั่นทำให้เขารู้ว่ามีคนกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก แล้วก็รอการช่วยเหลืออยู่ นาทีนั้นไม่มีเวลาให้ฮอลเลอร์เนี่ยโทรเรียกกู้ภัย แวบแรกเขาคิดว่ามันเป็นโอกาสดีแล้ว ที่จะได้ตายอย่างสมใจ หากเขาพาตัวเองเข้าไปในทะเลเพลิง แล้วปล่อยให้มันแผดเผาเขาทั้งเป็น แต่สุดท้ายเขากลับเลือกทำในทางตรงกันข้ามค่ะ เขาคิดที่จะเป็นวีรบุรุษวิ่งไปตามเสียงนั้นอย่างสุดความสามารถ และความพยายามก็ไม่สูญเปล่า ฮอลเลอร์ใช้มันอย่างคุ้มค่า ด้วยการพาเหยื่อเคราะห์ร้ายออกมาได้สำเร็จ เป็นเวลาเดียวกันกับที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเดินทางมาถึงพอดี หญิงสาวรอดตายอย่างฉิวเฉียด จากความพยายามของชายที่อยากจะลาโลกนี้มาตลอดทั้งชีวิต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็ได้จุดประกายอะไรบางอย่างในใจของฮอลเลอร์ที่ติดค้างมานานแสนนาน และไม่เคยได้รับคำตอบสักที แต่ตอนนี้เขาก็ตระหนักได้แล้วว่าตัวเองเนี่ยมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร ฮอลเลอร์ได้ขยำจดหมายลาตายทิ้ง เพราะเขาไม่จำเป็นต้องใช้มันอีกต่อไปแล้ว ความคิดที่อยากตายค่อยๆจางออกไปจากหัวของเขา เพราะชีวิตที่เหลือหลังจากนี้ฮอลเลอร์ตัดสินใจแล้วว่าจะอุทิศตัวเองให้กับการช่วยเหลือผู้อื่น ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นทำให้ฮอลเลอร์เนี่ยลืมไปว่าตัวเองเนี่ยยืนทำซึ้งอยู่กลางถนน ทันใดนั้นก็มีรถดับเพลิงที่รีบมาดับไฟ เบรกไม่ทัน ชนใส่ร่างของเขาจนตายคาที่ ภาพตัดไปที่ฮอลเลอร์ฟื้นขึ้นมาอยู่ที่อีกโลกหนึ่ง ที่คล้ายกับสรวงสวรรค์ภายในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ ความตายได้เล่นตลกกับเขามาหลายครั้ง แต่แล้วในวันที่เขาอยากจะอุทิศตัวเองเนี่ยเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ความตายก็กลับมาพรากชีวิตเขาไปเสียดื้อๆ แต่ถึงอย่างนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ฮอลเลอร์เนี่ยปรารถนาอยู่ในใจลึกๆ เขาตะโกนร้องออกมาด้วยความดีใจที่เขาได้ตายอย่างสมใจ แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรกับหนังสั้น RealGone เรื่องนี้กันบ้างคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ก่อนจะไปฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ